เจ้าภาพ
อ๋อถ้าถามถึงความพร้อมจริงๆทีมเราพร้อมตั้งนานแล้ว แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการ work งานกับสปอนเซอร์เพื่อลง กิจกรรมตาม schedule คือ 8 ถึง 18 มีนาคมนะว่าจะเอากิจกรรมไหนไปลงที่ไหนบ้าง แล้วสปอนเซอร์เขาตอบรับกลับมาที่ไหนบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็มีกำลังคุยกันหลายที่ ทั้งเรื่องของการเลือกฮออยู่ อยากจะได้ฮอที่มันแปลกใหม่กว่าที่เคยทำนะอาจจะแบบไปเดินในสวนดอกไม้หรืออะไรอะไรแนวแฟชั่น
เป็นแนวแฟชั่น week อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งปีนี้เนี่ย พี่แต่เป็นคน create อยากจะให้มันออกมาแนวแบบเป็นแนวแฟชั่นหน่อย ไปอยู่ในสวนในความเป็นแบบพัทยาหน่อยอะไรแบบนี้แต่ว่าขออุบไว้ก่อนว่าเป็นที่ไหน ซึ่งฮอสวยมากครับ
ตอนนี้คืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะถ้าให้เทียบ 100%
กี่เปอร์เซ็นต์
เอา
ไม่
ก็
บอกตรงว่าประมาณ 70-80%แล้วค่ะ
กี่เดือนก็สิ้นปีแล้ว
ใช่
ใช่
เหลือดีลตกลงเรื่องฮอกับเรื่องของโรงแรมที่พัก
เหลือ
แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยค่อนข้างจะ
ใช่
ลงไปค่อนข้างเยอะแล้วเพราะว่าเป็นรอบชุดว่ายน้ำรอบชุดชาติพันธุ์ตะวันออก
ลงตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
หรือว่าเป็นรอบ final อะไรเงี้ยครับแต่ว่าอยากจะกำลังตัดใจเรื่องของฮอกับโรงแรมอยู่ ไม่อยากจะให้แบบเดินทางไกลมากเท่าไหร่อะไรแบบนี้
ต้องการมีความสะดวกสบายในการเก็บตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะน้องๆก็ต้องทำกิจกรรมได้เต็มที่
ใช่ ใช่ แต่ว่ามันติดอยู่คือด้วยความที่เดือนมีนาคมอะครับมันเป็นช่วง peak ของการท่องเที่ยวฝั่งทะเลเพราะมันเป็น summer มันเลยแบบติดเรื่องของห้องพักอยู่บ้างในบางโรงแรมที่เราอยากได้ ก็เลยต้องหาที่ลงตัวที่สุดเพราะห้องมันใช้เยอะมาก ทั้งสื่อเอยทั้งนางงามทั้งทีมงานของกองด้วยของเราด้วย ต้องหาที่มันแบบเพียงพออะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คิดว่าหาได้ใช่ไหมหา
หาได้หาได้
อ๋อไม่มีปัญหาเลยค่ะเพราะตอนนี้ก็ดูไว้2-3ที่แล้วค่ะที่เขาเสนอมา
ซึ่งเขาก็ welcome อยู่ที่ว่าเราจะเลือกตรงไหนที่เหมาะสมที่สุดอะไรเงี้ยครับ
welcome มาก
เจ้าภาพจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นแฟนนางงามบ้าง
มีไหม
มีอะไรที่แบบว่าโห เกิดขึ้นที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะรูปแบบการจัดงานด้วยล่ะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะเห็นแบบเป็นแบบเดิมๆมาเราอยากจะฉีกแนวออกมาให้เป็นแนวแฟชั่นบ้าง
อืม ใช่
ประมาณนั้นค่ะ
อาจจะไม่ได้เดินบนเวทีแต่ไปเดินในสวน ดอกไม้อะไรแบบนี้ แล้วคนดูก็นั่งอยู่ในสวนอะไรแบบนี้ รอบชุดว่ายน้ำอาจจะแบบสไลเดอร์ลงมาไหมหรืออะไรไหมอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะทำอะไรให้มันแปลกใหม่ได้บ้าง เออ
ตอนนี้คือได้เขาเรียกว่าทางสปอนเซอร์ถือให้การตอบรับค่อนข้าง
ดีไหม
ใช่ตอบรับดีร้านอาหารก็เพิ่งลงไปคุยกันก็น่าจะลงตัวแล้วนะครับโรงแรมก็มีให้เลือกอยู่เป็นระดับแบบ5ดาวหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ดีมากเลยค่ะดีมากเลย
เราอยากชูอะไรเป็นพิเศษไหมคะในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ
คืออย่างที่พูดไปว่าพอพูดถึงพัทยาครับ
อ่า
คนชอบคิดว่ามันมีแต่มุม dark side เป็นแบบว่าแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืน มีแต่เรื่องของที่มันแบบไปในทางที่มันออกไปทางอโคจรลบๆหน่อยแต่ว่าจากการที่เราลงพื้นที่ไปผมย้ำว่าพัทยามันกว้างกว่าที่เราคิด มันมีหลายมุมให้เราเข้าไปเที่ยว มันมีมุมที่แบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยหรอ มันมีการแบบสะท้อนถึงแบบวัฒนธรรมความเป็นพื้นถิ่นอยู่เยอะพอสมควร แล้วก็มีการสอดแทรกเรื่องของความเป็นไทยมีแหล่งที่มันเป็นโบราณโบราณอยู่เยอะเหมือนกันในพัทยาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า
ใช่ค่ะวัฒนธรรม
คือต่างชาติไปเที่ยวเยอะ แต่คนไทยเองอ่ะไม่ค่อยได้ไป ก็เลยอยากจะพาทั้งนางงามและสื่อไปสัมผัสแบบนั้น ในมุมที่ไม่ใช่แต่ พัทยาที่เป็นมุมที่เราเคยเห็น เราซึ่งเราไปสัมผัสมาแล้วรู้สึกว่ามันว้าวมันว้าว
แสดงว่าเราจะใช้ โปรเจกต์เนี้ยในการเปลี่ยนภาพจำให้คนเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่
นางงามจะได้แบบ ได้สัมผัสในมุมมองที่เป็น unseen พัทยา แล้วแฟนนางงามเองก็ได้เห็นมุมที่มันแบบแปลกใหม่ด้วยอะไรแบบนี้
อย่างเช่นถ้าเราพูดถึงพัทยาอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะมองว่าทะเล บ้าง
เออ
ก็นึกถึงภาพจำ
ตอนกลางคืน
ใช่
เดิม
บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะพาเข้าไปดูในจุดเล็กๆที่คนมองข้ามไป
อะไร
เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนั้นขึ้นมาด้วย
อืม ใช่ แล้วเราก็คิดว่า
เราก็ต้องช่วยเขา
มันอยู่ใกล้กรุงเทพเนาะแล้วมันเดินทางใกล้ สะดวกกับการที่สื่อจะไปแฟนนางงามจะไปหรือทีมจะไปมันจะใกล้ แล้วที่พักมันก็มีให้เลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะสนุก
ใช่ค่ะ
แล้ว สิ่งที่เราคิดเอาไว้ตรงกับธีมที่บอสแถลงพอดี คือพัทยามันคือเมืองแห่ง entertain อะเราก็วางธีมไว้แล้วพอแถลงข่าวปุ๊บ
ค่ะ
มันพอดีเลย
ใช่มัน matching กันค่ะ
มัน match พอดีเลยก็เลยแบบวางแนวทางถูกต้องแล้วอะไรแบบนี้
ๆพี่ณวัฒน์ให้โจทย์อะไรพิเศษมาไหม ที่แบบพี่ณวัฒน์บอกว่าแบบขอมาบีบมาอะไรแบบเนี้ย
อยากได้แบบ
แกไม่ปริปากค่ะตอนนี้แกยังอ้อมแอมอยู่
<laughs> ก็เอาแล้วแต่เลยแล้วแต่พวกคุณเลยอะไรแบบนี้
ตัวคุณเลือกมาเลย
แปลว่าโย
แต่ก็มีโทรคุยกันบ้าง
นให้ทางบนรับผิดชอบ
ใช่ใช่
ใช่
หรือว่าบอส
ใช่
brief มาบ้างว่าแบบเอ้ยแบบอยากได้แบบนี้แบบนี้เราตั้งโจทย์ให้อะไรแบบ
ไม่ แค่ว่าติดขัดอะไรแจ้งได้
ให้โทรนะ
อะไรแบบนี้ครับ
ตรงไหนไม่มีบอกผมนะเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยกลับมาชาร์จอะไรให้
ก็พร้อม support อยู่ แต่ยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
แล้วตอนนี้การดีลอะไรมันก็ราบรื่นแล้วค่ะเหลือแค่ มาเลือกให้มันลงตัวแค่นั้นเองค่ะ
ใช่ แล้วก็มันมีเรื่องเปลี่ยนผ่านตัวผู้ว่าของจังหวัดด้วยก็รอคุยกับทางผู้ว่าคนใหม่ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่งรับตำแหน่งมาเมื่อวันที่1เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะยากขึ้นไหมครับเพราะว่าเห็นเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆ
รอยต่อมันอาจจะแบบ
ไม่ยากเพราะเราได้เอา
ทำให้ตรงไหนสะดุดไหม
ไม่มีปัญหา
ได้เคยเอาโปรเจกต์ไปให้กับทีมของท่านบ้างแล้วหมายถึงทีมของจังหวัด ที่เป็นทีมเก่าแต่ว่าก็คงสานต่อไปได้เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อ่ะฝากติดตาม
เอ้
เจ้าภาพอย่างเรา
มีนา
เป็นกำลังใจให้เจ้า
ฝากแม่
ก็ของเรานะคะ
ภาพ
period เราจะอยู่ที่ 8 ถึง 18 มีนาคมนี้ที่พัทยานะคะ กิจกรรมต่างๆบอกได้เลยว่าน้องๆจะต้องว้าวมาก เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราพยายามจะไม่ให้ซ้ำแบบเดิม ใช้คำว่าพยายามนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราจะ
แบบเปลี่ยนได้เลยอะไรเงี้ย
ไม่ซ้ำ มันเปลี่ยนไม่ได้บางอย่างมันก็เปลี่ยนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ ค่ะ
แต่ก็เป็นทีม
ส่วนน้องนางงามเอาไง
ใหม่ น้องนางงามที่มง Miss Grand Thailand ปี 2026 เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเพราะมันจะมีความ adventure มีความแบบสนุกหลากหลายอารมณ์ทั้งพายเอาอุบ <laughs> ทั้งพายเรือทั้งขี่ช้างขี่ม้าทั้งเล่นน้ำมันมีหลายอารมณ์ อะไรแบบนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแต่ว่ารับรองว่าสนุกแน่นอน